ตอนนี้อ้วนมาก เล่นน้ำเผื่อจะผอมเป็นพระเอก โอ้โห เอวเป็นชั้นเลย เล่นน้ำในหมู่บ้าน บ้านฟ้ารังสิตนี่ เสียงหวอดังนะคะ แบบรถใครไม่รู้ดังนานแล้ว <laughs> โอ้โห น้ำเท่าตาแข้งอะ เอาว่ายไปดิ นี่เล่นครั้งแรกนะ ยังว่ายไม่เป็นนะครับ เดี๋ยวที่โรงเรียนจะมีสอน เราก็เลยมา เซิร์ฟดูก่อน ฟ้าใสวันใหม่ก็มา เป็นลูกพี่ลูกน้องกันกับการ์ตูน โอ้ยไอ้ตูนใกล้จะได้แล้ว ไอ้ตูนใกล้จะได้แล้ว โอ้ยโอ้ย โอ้โห นี่เล่นวันแรกนะคะ น้ำ ไม่ลึกเท่าไหร่
เอาไม่ลงสระนี้ยังไงเราอ่ะ ฮะ ไม่มาเล่นสระนี้กับพี่เขาอ่ะ ทำไมให้น้องมาเล่นสระนี้ด้วยอ่ะ ไปเล่นไปเล่นกับพี่เขาสระนี้เนี่ย มาพอมา